ส่งให้นะ มาครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ พามาจับปลาไต้หวันครับ อันนี้คืออาจารย์ครับ มือฉมังครับ
กระเป๋าจับปลาไปเร็ว ก็กระเป๋าจับปลา
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศครับ ซันยี่เหมียวลี่ครับ ตอนเย็นครับ อันนี้แผนกจับปลาครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ ปลากระบอกทะเล นะครับ โอ้ ตัวใหญ่ ปลากระบอก ตัวใหญ่ โอ้ โอ้โห วิดีโอ nqaapv video. โชว์ Nqaapv ภาพ yaac duqv lorqc aqv. Maaih ภาพ lorqc. โอเคครับ แหเดียวรู้เรื่องนี่ โอ้ โชว์ โชว์ โชว์ค่ะ โอ้
แหเดียวรู้เรื่อง
รู้ครับ
เข้าไปเลยให้อ่ะ
Dangh mbuo gaatv nyengc mungz loh aqv, njuqc. โอ้ แหเดียวรู้เรื่อง แจ๋ว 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 แหเดียวครับ
เดี๋ยวจะให้จังเลยเหมือนละ
Mv jangx lorqc.
โอ้ ตัวอย่างใหญ่เลยกระบอก
โอ้ ไซส์เบ้อเริ่มเทิ่ม Gaengh hiaangx maah, gaengh hiaangx maah, maah, zuov daaih butv zorqv dangh maah. Meih laaic zoux gorngv yietc daaih dangh meih hiaangx duqv hingh nyei nor. โอ้ นี่ปลากระบอกทะเลครับ ขึ้นมา